สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Road to Millionaire
Road to Millionaire ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็มีความพิเศษอีกเช่นเคยนะคะ เรามีผู้ประสบความสำเร็จที่เป็นแรงบันดาลใจของคนมากมายค่ะ พร้อมที่จะมาแชร์ลิงนะคะ บอกเล่าประสบการณ์เส้นทางที่ผ่านมาของเขานะคะ ให้กับพวกเราได้ฟังค่ะ พร้อมจะไปพบกับเขาหรือยังคะ
พร้อมมาก ๆ เลยครับ
ตื่นเต้นพูดแล้วตื่นเต้นเลยนะคะ วันนี้นะคะขอต้อนรับคุณยศยศจันทนเสวีค่ะ สวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ะ
สวัสดีครับ
โอ้โห สวัสดีคุณยศนะคะ
ครับ ยินดีครับผมที่ได้มาฮะ
ก็ไหนๆก็มาถึงแล้วนะคะฝากคุณยศแนะนำตัวกับพวกเราหน่อยค่ะ
ครับ
แนะนำตัวแล้วเล่าประวัติตัวเองคร่าวๆให้กับพวกเราฟังหน่อยใช่ประวัติเลยค่ะ
เอาประวัติเลยใช่ไหม ก็อย่างนี้ฮะผมยศนะครับ ยศจันทนเสวีเอ่อเห็นหน้าตาอย่างนี้เนี่ยผมเรียนไม่จบนะ เอาจริงๆ
อืม
หลายๆคนบอกว่าเฮ้ยคุณยศเวลาฟังคุณยศพูดเนี่ยจะเหมือนกับคุณยศน่าจะเรียนจบอันโน้นอันนั้นอันนี้มา
ใช่ใช่ใช่
ขอขอบอกทุกคนเลยฮะนะครับ คือส่วนตัวผมเองเนี่ยวุฒิการศึกษาผมมสาม
อืม
ได้เรียนถึงระดับปริญญาตรีแต่ไม่จบเกเรครับ คราวนี้พอเราเรียนไม่จบทางเลือกในการทำงานของเรามันโอ้โหต้องบอกว่าไงดีคุณโอม มันน้อยมันมันน้อยเหลือใจอ่ะคราวนี้มันก็เป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตอยู่ครั้งหนึ่งตอนที่คุณพ่อคุณแม่
ค่ะ
บอกว่าเฮ้ยแกเนี่ยถ้าจะไปไม่ไหวแล้วเรื่องการเรียน เอาอย่างนี้ละกันคุณพ่อคุณแม่ทำงานบริษัทเครือข่ายอยู่บริษัทหนึ่ง
อืม
บริษัทที่เก่าแก่ของประเทศไทยแหละ
อืม
นะฮะแล้วแกก็เลยบอกว่าลองไปนั่งฟังดูแล้วกันว่าฟังแล้วมีความคิดเห็นว่ายังไงฟังแล้วมีมี passion อะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่คะ
สิบเจ็ดครับ
สิบเจ็ด
สิบเจ็ดปีฮะปัจจุบันสี่สิบก็ยี่สิบสามปีที่แล้ว
โอ้โห
ฮะ ก็คุณพ่อให้ไปนั่งฟัง
ค่ะ
เราไม่รู้หรอกเอาจริงๆคุณโอมคุณโอมจะนึกออกไหมว่าคำว่า passion สำหรับเด็กเด็กเด็กสิบเจ็ดอ่ะ
อืม
มันคืออะไรวะเด็กสิบเจ็ด
ยังหาตัวเองอยู่เลยงงๆค่ะ
โอ้ยไม่รู้เลยฮะเราสนุกไปวันๆครับก็ฟังก็ฟังพอฟังไปเสร็จเรียบร้อยปั๊บเออมันมันรู้สึกอย่างหนึ่งว่าเฮ้ยสำหรับเด็กที่เรียนไม่จบอ่ะมันเป็นงานที่ดีฮะ
อืม
จริงไหม
จริงค่ะ
หรือจะไปเป็นคนขายของอ่ะเออไม่เอาอ่ะอันนี้มันอืมอันนี้มันดูน่าน่าจะเป็นไปได้
ไม่สนุก อืม
เราก็เลยพยายามศึกษาแล้วก็เรียนรู้ตั้งแต่ตอนนั้นครับอืม
และเมื่อพี่ยศเนี่ยเข้าไปศึกษาในธุรกิจนั้นแล้วนะครับ ธุรกิจเครือข่ายเนี่ย อะไรที่ทำให้พี่ยศเนี่ยตัดสินใจที่ว่าเราอยากจะจริงจังและฝากชีวิตมันไว้กับธุรกิจนี้แหละ
ก็คือเริ่มต้นจากการเป็นวิทยากรการตลาด
ค่ะ
เสร็จแล้วทำมาได้สักประมาณสองปีเราเริ่มเห็นความสำเร็จของพ่อแม่พี่น้องอุ๊ยเราเงินเดือน สองหมื่น พี่เขาเดือนเป็นล้านเลยแฮะ
ทั้งๆที่เราพูดอยู่ตลอดเวลาเลย
เราเป็นคนพูดให้เขาได้เงินเดือนเป็นล้านแต่เราเงินเดือน
อืม สองหมื่น
สองหมื่น
อืม
กูว่าต้องมีอะไรผิดพลาด <laughs> จริงๆฮะตอนนั้นเด็กๆอ่ะฮะตอนนั้นผมอายุประมาณสิบเก้าก็มันต้องมีอะไรผิดพลาดแหละ
ค่ะ
ผมต่างหากที่ควรจะได้เป็นล้าน
อืม
อืม
แล้ว
จริงไหม
จริงค่ะ
แล้วเราคิดว่าความผิดพลาดนั้นคืออะไร
คือ
อืม
ยืนอยู่ผิดที่ครับ จริงๆฮะพอได้คิดแบบที่แบบที่ทางคุณโอมบอกเลย อะไรมันผิดวะ
อืม
อ๋อมันอยู่ตรงที่ว่าเราเอากรอบของตัวเราเองเป็นพนักงาน
อืม
เรายังไม่ใช่นักธุรกิจอิสระแบบที่เราเคยเห็น passion ที่พ่อกับแม่เราสอนมา
อืม
ครับ ก็เลยอ่ะลาออก แล้วก็เริ่มเข้าสู่เส้นทางการเป็นนักธุรกิจอิสระ
อืม
อื
อ
มื
เริ่มจากตอนนั้นเลยครับ
ม
ตอนอายุประมาณสิบเก้าก็ทำธุรกิจไปค่อยๆทำก็มันก็เจออะไรที่เราไม่เหมือนกับตอนที่เราเป็นพนักงานบริษัทครับ
ค่ะ
อืม
คือพนักงานบริษัทเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราทำเราไม่ทำเราหยุดเราลาเราโน่นนั่นนี่เงินเดือนมันก็ยังอยู่
อ่า
แต่พอเป็นนักธุรกิจอิสระปั๊บ ถ้าเกิดขี้เกียจ โอ้มันหยุดเลยฮะ
อืม
รายได้มันหยุดเลย
อืม
ถ้าเกิดว่าไม่ดูแลทีมงาน
ค่ะ
รายได้มันหยุดเลย ถ้าเกิดว่าไม่สร้างสรรค์ทีมงาน รายได้เราก็หยุดอีก
อืม
โอเค รู้ความต่างแล้วคุณนันนี่ตอนนี้ ระหว่าง สองหมื่น กับ หนึ่งล้านต่อเดือน
อืม
รู้ความต่างแล้ว
ว่ามันต่างกันยังไง
ใช่ มันไม่ใช่ต่างที่จุดยืนอย่างเดียว มันต่างที่ความรับผิดชอบ
ค่ะ รับผิดชอบ
ฮะ
อืม
ก็เลย ก็เลยค่อยๆมีความสุขกับการทำงานเครือข่ายมากขึ้น
อืม
อืม
แล้วก็ไม่ ไม่กลับไปเป็นพนักงานอีกเลย
ไม่กลับไปเอาสองหมื่นอีกเลยใช่ไหมคะ
ไม่เอาแล้วฮะ ไม่เอาแล้ว
อยากทราบอีกเรื่องหนึ่งค่ะอันนี้นี่ว่าสำคัญมากเลยเพราะว่าคุณยศเนี่ยอยู่ในธุรกิจเครือข่ายมาโดยตลอดแล้วก็มีประสบการณ์มากมายเรียกได้ว่าเป็นยี่สิบปี
ครับ
แล้วอะไรจุดพลิกไหนที่ทำให้ตอนนี้มาอยู่ที่อินดีม ที่มาจริงจังเอาจริงเอาจังขนาดนี้ด้วย
อือฮึ โอ้ อันนี้ อันนี้คำถามนี้ผมชอบมาก คือ
อืม
คือ เราก็ทำมาเยอะ
ค่ะ
เราก็แสวงหาตลอด มันมีโจทย์หลายโจทย์
ค่ะ
ครับ มันมีโจทย์หลายโจทย์ คือ เอ่อ บริษัทอะใช่ไหม
อืม
ความสำเร็จนะมันมีโจทย์ของมันจริงๆนะคุณโอม บริษัทใช่ไหม ทีมงานใช่ไหม
อืม
ช่วงเวลาใช่ไหม แล้วตัวเราอะใช่ไหม
อืม
อืม
โอเค เราแก้ตัวเรามาตลอดละ อีข้อเนี้ยผ่าน
อืม
เราใช่ ทีมงานน่ะ ทีมงานมี แต่ส่วนใหญ่ที่เข้าไปแล้วพลาดอะ เจอสองจังหวะนี้เสมอครับ คือจังหวะไม่ใช่ กับบริษัทก็ยังไม่ใช่
อืม
มันเหมือนกับ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมามันทำให้เราแสวงหาเรื่องเรื่องหนึ่ง ยี่สิบสาม ปีเต็มๆเลยนะ
อืม
แสวงหาบริษัทแล้วก็เวลาที่ใช่ โดยที่ผมไม่สนใจเลยนะครับว่าใครจะมองเรายังไง เนี่ยเดี๋ยวคุณยศทำตัวนี้ เดี๋ยวแกก็จะย้ายไปทำอีกตัวนึง ส่วนตัวผมคิดอย่างนี้นะ ถ้าผมยังไม่เจอสิ่งที่มันจะใช่สำหรับ สำหรับ passion ตัวเอง ผมจะไม่ ผมจะไม่ฝังตัวเองลงไปตรงนั้นเลย
อืม
อืม
แล้วผมก็จะบอกทุกคนชัดเจนเลยว่ามันยังไม่ใช่ แต่วันนี้มันต้องทำเพราะชีวิตมันต้องไปข้างหน้า จนวันที่ทางคุณซิ่งนะครับ ทาง ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ของพวกเรานั่นแหละนะฮะ น้องติดต่อมา พี่ยศ ผมมีโอกาสจะมอบให้ ด้วยความที่เป็นพี่เป็นน้องกันอยู่แล้ว เราไม่ปฏิเสธอยู่แล้วนะก็เอาสิ ขอไปฟังหน่อย
อืม
ผมก็ทำธุรกิจของผมอยู่นะ แล้วผมก็มีรายได้วันละเป็นหมื่นนะครับอ่าจากธุรกิจที่ทำอยู่ แต่พอน้องติดต่อมาปั๊บเราก็เอาดิไปดิ
อืม
ก็ไป ได้ไปเห็นผู้บริหารครับ
อืม
ได้ไปเห็นวิสัยทัศน์ ได้ไปเห็นทีมงาน ได้ไปเห็นระบบ แล้วก็เป็นช่วงจังหวะเวลาที่ที่เราศึกษามาแล้ว ยี่สิบ กว่าปีว่ามันใช่ที่สุด แล้วมันกำลังจะเกิดขึ้น
อืม
ก็เลยบอกพอคุยเสร็จลงมาข้างล่าง ลานจอดรถข้างล่าง ผมก็จับมือกับคุณซิ่งเลยว่า ซิ่งพี่ทำด้วย
อืม
ทีนี้เมื่อตัดสินใจจับมือกับคุณซิ่งและ
ครับ
อืม
สิ่งที่พี่ยศเริ่มต้นกับธุรกิจอินดีมยังไงบ้างครับ
ก็สถานการณ์เดียวกันกับทางคุณซิ่งนะฮะ ไม่มีตังค์ ตอนนั้นมีตังค์วันละหมื่น เอาไปบิวทีมงาน เอาไปสร้างทีมงาน เอาไปใช้จ่าย เอาไปจ่ายหนี้ แล้วก็มานั่งคิดว่าเออ ทุกวันนี้เราได้เงินวันละหมื่นจริง แต่มันเหมือนกับภาพลวงตา คือพอบริหาร พอบริหารงานผิดพลาดเนี่ย มันใช้แรงตัวเองค่อนข้างเยอะ
อืม
เงินที่ได้มาหมดตลอดครับ หมด
เหมือนมาปุ๊บ
เออ
ผ่านไปเลย
มันหายไปไหนไม่รู้เออ
ค่ะ
แต่เวลาใครถามว่าสำเร็จไหม ก็วันละหมื่นสำเร็จไหมอะ
อืม
สำเร็จเนาะ แต่เงินน่ะ เอออยู่ไหนไม่รู้
อืม
ฮะ ก็เลยเอางี้ซิ่ง อันนี้ผมผมก็คุยกับน้องผมอย่างเงี้ยนะครับว่า เฮ้ย เอางี้ซิ่ง ช่วงแรกเนี่ย เราสถานการณ์เดียวกัน เรามาเริ่มสร้างงานจากออนไลน์ก่อนละกัน
อืม
ต้นทุนต่ำสุดละ แล้วไม่จำเป็นจะต้องไปทำให้พี่น้องที่ติดตามเรามาเขารู้สึกว่าจะต้องย้ายบริษัทหรือโน่นนั่นนี่ เราก็แค่เปิดตลาดใหม่ของเราเลย ทำกับคนไม่รู้จัก
อืม
อืม ก็เริ่มจากการไลฟ์ Facebook
ค่ะ
อยู่ไม่เคยไลฟ์มาก่อน อยู่ดีๆนึกจะไลฟ์ ก็ตั้งกล้องแล้วก็ไลฟ์ แล้วก็พูดไปว่าเราเจออะไรมาแล้วเราเรามาเล่าให้ฟังทำไมครับ
อืม
คือพอบริษัทมันใช่ ช่วงเวลามันใช่ฮะ มันแทบจะไม่ได้ใช้แรงเลยครับ
อืม
อืม มัน
มันขับเคลื่อนด้วยตัวของมันเองได้ใช่ไหมคะ
ใช่ฮะ คือเราแค่เล่าว่าเราเจอกับอะไรมาคุณนันนี่
อืม
มันไหลมาเองหมดเลย อุ๊ย วันนี้มีคนมาลงทะเบียนอีกร้อยคน
อืม
พรุ่งนี้มาอีกพันคน มะรืน ห้าสิบ สามสิบวัน สามสิบวันฮะ มีคนเข้ามาลงทะเบียนเป็นหมื่น จากการที่ผมนั่งไลฟ์ คุณซิ่งนั่งไลฟ์
อืม
ไม่ได้ออกบ้านเลยฮะ เราก็บอกเฮ้ยใช่ละ มัน มันใช่ละ คือถ้าเกิด ถ้าเกิดว่ามีคนเห็นด้วยกันขนาดนี้เนี่ย มันใช่แล้วล่ะ
อืม
อืม ก็เริ่มต้นจากแบบนั้นครับ แล้วก็มาลุ้นกัน สองพี่น้องเรา มาลุ้นกันว่า เงินก้อนแรกมันจะเข้าไหม
อืม
อืม
แล้ว
ก็ มันมันเกินคาดดีฮะ
อืม
เราคำนวณออกมาว่ามันจะต้องได้เท่านั้นเท่านี้เงินก้อนแรกเข้ามาของทางส่วนตัวผมนะ
ค่ะ
เข้ามาอยู่หกแสนกว่าบาท
อืม
จากจากสามสิบวันที่ทำงาน ต้องบอกว่าหนี้สินเคลียร์ได้แบบ โอ้โห หลุดเป็นเปลาะเป็นเปลาะเป็นเปลาะเลยฮะ มันได้เงินมาเกินเกินกว่าที่เราคาดหวังอะคือทำงานเดือนแรกอะถ้าเกิดได้มาสักห้าหมื่น
<laughs> น่ารัก
อืม
เออ
กรุบกริบ
ห้าหมื่นแสนหนึ่งนี่ผมก็ว่ามันมันก็ได้
โอเค
แต่มันก็
แล้วนะ
แล้วนะโอเคแล้ว
เยี่ยมแล้วนะ
เออ
นะ
สำหรับตอนแรกใช่ไหมคะ
อันนี้ล่อมาเกินครึ่งล้านนะฮะ
โอ้โหเรียกเรียกได้ว่าผลลัพธ์นี่ก้าวกระโดดเกินกว่าที่คาดหวังเยอะมาก
คือโปรเจกต์อินดีมมันได้
ค่ะ
บริษัทมันใช่ ทุกอย่างมันมันโดนแล้วมันผ่าน ครับ มันก็เลยได้มาแบบนั้นนั่นแหละ
โอ้โหอยากจะแบบลุกขึ้นปรบมือ
<laughs> โอ้ยมันมันมันจริง
<laughs> แต่ ฟังแล้วแบบนี่ฟังแล้วแบบตื่นเต้นตลอดเวลาเลยนะแต่ว่าแบบอยากรู้นี่เชื่อว่าหลายๆคนอยากรู้เดี๋ยวถามแทนให้เลยค่ะว่าที่บอกว่าเราที่ทำมาเนี่ยตั้งแต่วันแรกเลยที่ทำมาเป็นเดือนเนี่ยทำอะไรคะในแต่ละวันน่ะทำอะไรบ้างตั้งแต่ตื่นมาเลยจนถึงแบบแผนการที่แบบคุณยศได้แบบสั่งสมมาทั้งหมดนี่มันยังไงบ้างเปิด
ๆครับ อือฮึ
แล้วก็ครับแล้วก็ปัญหาเนาะ
เผยได้ไหมคะ อืม
อืม
ปัญหาพบเจอปัญหาแบบไหนบ้างการแก้ไขเหมือนกับคนอื่นไหมแนวคิดของพี่ยศเป็นยังไงในการแก้ไขปัญหา
อืม
อือฮึ
แล้วแนวคิดอะไรที่เวลาเราเจอปัญหาแล้วเรารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ผิดแปลก
อืม
หรือพี่ยศคิดว่ามันเป็นเรื่องปกติ
อืม
อย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
โอเคขอบคุณครับ ก็เดี๋ยวตอบคุณแนนนี่ก่อน
ค่ะ
นะครับ เวลางานตอนนี้งานทุกวันนี้เวลาเราตื่นนอนขึ้นมา
ค่ะ
มันไม่ใช่งาน หาคนใหม่อย่างเดียวละ
อืม
อืมมันไม่ใช่งานเปิดโอกาสละ มันเป็นงานที่ส่วนตัวผมเองเนี่ยผมจะไปสร้างให้ทีมงานประสบความสำเร็จแทน มันจะมีกลุ่มไลน์ที่เราตั้งกันเอาไว้ มันจะมีอ่า Facebook คือมันจะมีกลุ่มสังคมของเราละนะฮะ พอตื่นมาเสร็จอย่างแรกเลย ก็น่าจะน่าจะเหมือนกับผู้นำหลายๆคนแหละ หยิบมือถือก่อน หยิบมันขึ้นมาดูก่อนว่าปั๊บมีอะไรบ้างวันนี้
ลืมตามาปุ๊บ
คว้าคำมาก่อนเลยฮะ
<laughs>
อ๋อ คนนี้มีปัญหาเรื่องนี้
ค่ะ
เราก็จะรีบเข้าไปแก้ไขให้เขา ผมจะเป็นโรคจิตอยู่อย่างหนึ่ง เป็นเป็นโรคจิตตั้งแต่มีสมาร์ทโฟนเลย คือพอมีสมาร์ทโฟนขึ้นมาเนี่ย ผมจะเห็นบอลลูนไม่ได้
อืม
เวลามันมีคนไลน์มาหาเรามันจะขึ้นเป็นเลขหนึ่ง
อ๋อ
เลขสอง เลขสามใช่
ค่ะ
อืม
ไหมฮะ
ค่ะค่ะ
อืม
อ่า ผมเห็นไม่ได้ ผมเห็นผมต้องอ่าน
อื
เป็นโรคเป็นโรคจิตครับ
ม อุ้ยอย่างนี้หมายหมายความว่าถ้ามีมาเป็นร้อยก็คืออ่านเป็นร้อยเลยเหรอคะ
ผมไม่รู้ ทุกเช้าผมจะมีอยู่ประมาณเกือบ สองพัน
อืม
ครับ แล้วผมก็ต้องอ่านทุกอัน
โอ้โห
อะไรที่ผมตอบได้เลย ผมก็จะตอบเลยทันที อ่า เพราะมันใจเขาใจเราตรงที่ว่า
อืมอืม
เราคิดว่าเขากำลังรออยู่ อ่า ไม่ว่าเขาจะติดเรื่องการสมัครสมาชิก เรื่องการรีครูท แล้วติดตรงนั้นตรงนี้ ผมก็จะใช้ ใช้ความเป็นโรคจิตของผมเองเนี่ยแหละ ลุกขึ้นมาแล้วตอบให้มันไวที่สุด อืม
เป็นโรคจิตที่ดีมาก
เป <laughs> ใช่ไหม เป็นโรคจิตฮะ แล้วเวลาในไลน์กลุ่มกันคุยกันเป็นพันข้อความเนี่ย ผมไม่ได้เปิดมาดูรายการล่างสุดนะ
ค่ะ
ผมจะต้องตื่นมาแล้วเนี่ยต้องมานั่งไล่อ่านตั้งแต่รายการบนเลย แล้วพอเห็นอะไรผิดปกติเราก็จะจะจะ mention ลงไปเลยว่าเนี่ยต้องแก้ยังไง
อือหือ
อ่า อันนี้คือคือ routine เลยครับ คืองานประจำวันที่ต้องทำ แล้วทำแบบนี้ทั้งวัน ปัญหาที่พบเจอ เยอะที่สุดคือความไม่เข้าใจในเนื้อหาธุรกิจแล้วตีความเอาเอง
อืม
ทั้งนั้นเลย คือต้องบอกว่าเครือข่ายปัจจุบันมันเยอะเนาะ
ใช่ค่ะ
ฮะประสบการณ์ดีๆก็มี แต่ส่วนใหญ่ประสบการณ์ที่คนได้รับกับเครือข่ายมันเป็นไงฮะ มันค่อนข้างที่จะเลวร้าย
ใช่
ถูกไหมก็เลยกลายเป็นอคติ
อืม
ผมก็เลยบอกว่าถ้าเกิดว่าเราเจอประสบการณ์เลวร้ายที่เป็นอคติ เราก็แค่ไปแก้ที่ต้นเหตุ
อืม
ให้ความเข้าใจใหม่ว่าอินดีมมันคืออะไร อินดีมสำหรับผมไม่ใช่เครือข่ายแบบที่เราเคยเจอ เป็นบริษัทที่ผมหามา ยี่สิบ ปี
อืม
มันไม่ใช่อะไรธรรมดา ไม่ใช่ มันไม่ใช่อะไรธรรมดาแบบนั้น
อืม
อืม มัน มันแจ๋วอะ ผมอธิบายไม่ถูกอะ
อืม
เอาเป็นว่า <laughs> มันต้องให้ทุกคนได้เรียนรู้ตั้งแต่หนึ่งถึงสิบ แล้วจะไม่เหลือปัญหาอีกเลยครับ
อืม
อือหือ
แล้ววันหนึ่งเนี่ยวันวันหนึ่งพี่ยศเจอปัญหาเยอะไหมครับ
คือ คือถ้าเป็นปัญหาที่มาจากกลุ่มสมาชิกใช่ไหมครับ ก็เรียกว่ามหาศาลดีกว่าฮะ
อืม
อืม
มันไม่รู้เด็มันเป็นปัญหาที่บางทีไม่นับเป็นปัญหา แต่มันเป็นแค่ข้อคิดเห็นก็มี อืม
แล้วพี่ยศมีแนวคิดยังไงกับการที่ว่าเอ๊ะทำไมเราเจอปัญหามากๆเนี่ยแล้วเรายังรู้สึกว่าเราอยากทำต่อบ้าง
อืม
ก็ส่วนตัวผมเองเนี่ย มันเป็นเรื่องของความตั้งใจตั้งแต่แรกมากกว่าฮะ ว่าความตั้งใจแรกสุดของเรา เราเข้ามาทำเพื่ออะไร วันที่คุณเจอปัญหา คุณโอมเจอปัญหา คุณแนนนี่เจอปัญหา ลืมไปหรือเปล่าว่าตัวเองทำเพื่ออะไร ทำไมถึงไปโฟกัสที่ปัญหา ทำไมไม่โฟกัสที่จุดเริ่มต้น
อืม
ถูกไหมฮะ ผมทำเพราะว่าผมต้องการจะเปลี่ยนชีวิต เพราะถ้าผมยังทำงานแบบเดิมๆ ผมเปลี่ยนชีวิตไม่ได้ กับอีปัญหาเล็กๆน้อยๆเหล่านี้ที่เจอระหว่างการทำงาน มันทำให้เป้าหมายของคุณน่ะ พังทลายได้ง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ เป้าหมายมันกระจอกขนาดนั้นเลยเหรอ
อืม
อืม ผมคิดแบบนี้ฮะ แล้วก็เลย มันก็เลยกลายเป็นไม่ใช่ปัญหาเลย
โอ้โหอันนี้ยอดเยี่ยมมากทำให้นี่แบบเห็นชัดเจนเลยนะคะเหมือนที่เคยได้ยินมาว่าปัญหาทั้งหมดมันจะเป็นปัญหาต่อเมื่อตัวเราเนี่ยแหละคิดว่ามันเป็นปัญหา
ถูกฮะใช่เลย
แต่ปัญหามันจะเบาบางเสมอถ้าเป้าหมายเราใหญ่กว่า
ใช่ครับ
แล้ววันนี้คุณยศก็เป็นหนึ่งตัวอย่างที่ทำให้ขยายเรื่องนี้อย่างชัดเจนขอบคุณมากๆเลย
ยินดีฮะ ยินดี
ก็คำถามสุดท้ายเนาะ
ค่ะ
ครับพี่ยศวางเป้าหมายกับอินดีมไว้ว่ายังไงบ้างและมีอะไรที่อยากจะฝากถึงผู้นำหรือสมาชิกหรือใครก็ได้ที่เข้ามาดูในในในช่องนี้ในคลิปนี้ครับ
อืม ค่ะ
โอเค ในส่วนของเป้าหมายส่วนตัวผมเองนะฮะ ถ้าเป็นเป้าหมายส่วนตัวผมเองตอนนี้ผมสำเร็จไปแล้ว
อืม
เพราะว่าผมเคยประกาศว่าผมจะมีรายได้จากอินดีมเนี่ยหนึ่งล้านบาท แล้วมันก็ครบนะพอมันครบหนึ่งล้านบาทเนี่ยเป้าแรกของผมเสร็จแล้ว สำเร็จเรียบร้อย
สบายใจ
ตายได้ฮะตายได้
<laughs> ค่ะ
ก็เลยมาตั้งเป้าที่สองฮะมาตั้งเป้าที่สองว่าโอเค เป้าที่เป้าที่มาจากใจเราเนี่ยมันมันสำเร็จงั้นเราลองตั้งเป้าเพื่อคนอื่นดูบ้าง ผมบอกว่า ก่อนสิ้นปีนี้นะครับธันวาสิ้นปีนี้ ผมจะต้องพาคนปลดหนี้ให้ได้ หนึ่งหมื่น คน
อืม
ผมไม่รู้หรอกคุณนันนี่อาจจะมีหนี้หนึ่งร้อยบาท
อืม
ผมผมช่วยคุณนันนี่ทำอินดีม จนปลดหนี้หนึ่งร้อยบาทนี้ได้
อืม
ผมสำเร็จไปแล้วหนึ่งเป้า
อืม
มีทั้งหมด หนึ่งหมื่น คนครับที่ผมตั้งใจว่าจะต้องทำให้ได้ภายในสิ้นปีนี้ แล้วมันมากครับตอนนี้แต่ละคนลงชื่อกันมาผมขอฉันขอเป็นหนึ่งคนตรงนั้นด้วย
โอ้โห
นะฮะก็ตอนนี้ก็เราก็ช่วยปลดไปได้เยอะนะ เยอะมากเลยคือไม่ใช่ผมปลดนะอย่าเข้าใจผิดไม่ใช่ว่าผมเอาสตังค์ไปให้ไม่ใช่นะแต่มาจับมือกันแล้วก็เรียนรู้ศึกษาว่าอินดีมทำอะไรให้เราได้บ้าง
อืม
แล้วก็เอารายได้ของอินดีมเนี่ยไปปลดหนี้คุณซะ อืมอันนี้คือเป้าหมาย
สอนให้เขาว่ายน้ำนั่นเอง
ใช่ใช่ครับก็สอนให้ว่ายน้ำสอนให้ตกปลาสอนให้เขาทำให้ได้ โดยที่วันหนึ่งยศไปเที่ยวแล้วนะ
อืม
อย่าคิดจะอยู่กับยศตลอดไปเพราะวันหนึ่งเด็กเกเรคนนี้จะไปเที่ยว จะไปใช้ชีวิต เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องปลดหนี้ของคุณได้เองเช่นกันคุณก็ต้องมีเป้าหมายที่จะพาคนเป็นหมื่นของคุณ ที่จะปลดหนี้ให้เขาได้เช่นกันเราก็จะส่งต่อเรื่องเดียวกันเนี่ยฮะออกไป นะครับ
สุดท้ายนี้พี่ยศมีอะไรที่อยากจะฝากสู่สมาชิกผู้นำแล้วก็คนใหม่ของบริษัทอินดีมบ้างครับ
ค่ะ
ครับก็ถึงทุกๆท่านนะฮะถึงทุกๆท่านเลยคือประสบการณ์เลวร้าย อคติ ความคิดลบ อะไรก็ตามแต่ที่ทำให้ตัวคุณเอง ถูกเรียกว่าคนล้มเหลว วันนี้เนี่ย มันไม่มีอะไรยากเลยถ้าเราแค่กล้าจะก้าวข้ามมันมา คนจะรวยไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องยากนะ คนจะรวยเนี่ยมันเริ่มจากที่ความคิดอย่างเดียวเลย อ่ะผมคิดอย่างนั้นนะ วันนี้ถามว่าผมรวยหรือยัง ผมอาจจะยังไม่รวยในสายตาหลายๆคนแต่ผมไปในเส้นทางนั้นแล้ว
อืม
ผมก็เลยอยากจะบอกว่าเฮ้ยประสบการณ์เลวร้ายผมก็มีอคติผมก็มีเหมือนทุกๆคนน่ะที่ทุกคนมี แต่ประเด็นสำคัญอยู่ตรงที่ว่าผมอ่ะข้ามมันได้ และคุณน่ะข้ามมันได้หรือเปล่า ถ้าคุณข้ามมันไม่ได้ ยินดีกับชีวิตที่ไม่ได้เปลี่ยนแปลงด้วยครับ อยู่ตรงนั้นไปแล้วกัน
โอ้โห
อืม
สุดยอดมากๆนะคะ วันนี้นี่ได้รับอะไรเต็มอิ่มรู้สึกไฟลุกโชนตลอดเวลานะคะ
ครับ
จากคุณยศนะคะ
สุดยอดจริงๆครับ
ผู้ชายคนนี้ไม่ใช่แค่เอาสิ่งที่คิดมาพูดให้เราฟัง แต่เขาทำให้เห็นเราเป็นให้เราดูจริง
ถูกต้องครับ จริงๆแล้วเนี่ยวันนี้ส่วนตัวของผมนะ ก็ได้ข้อคิดหลายอย่างมากๆเลยครับ
ๆอืม
ผู้ชายคนนี้เนี่ยไม่เคยมองปัญหาว่าเป็นปัญหา ผมถามเลยนะครับว่าถามทุกๆท่านวันนี้นะครับว่าผู้ชายคนนี้เจอปัญหามากกว่าพวกเราไหม ผู้ชายคนนี้นะครับพี่ยศเนี่ยเป็นบุคคลคนหนึ่งที่เราเจอปัญหามาเยอะมากๆ วันนี้ผมอยากจะบอกว่า indicator ของความสำเร็จดูได้จากพี่ยศ พี่ยศเจอปัญหามากกว่าคนอื่น ความสำเร็จก็เลยมากกว่าคนอื่นยังไงครับ แต่วันนี้สิ่งสำคัญที่พี่ยศมีก็คือเมื่อเจอปัญหามองเป้าหมายใหญ่กว่าปัญหาที่เจอเสมอ การเดินหน้าของทุกๆคนในการทำธุรกิจเนี้ย ผมเชื่อว่าน่าจะเอาพี่ยศไปเลียนแบบนะครับ
ค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราก็ต้องขอขอบคุณนะคะพี่ยศมากๆเลยนะคะ ที่สละเวลาแล้วก็เล่าเรื่องแบบหมดเปลือกเลยนะคะ ให้กับพวกเราชาวอินดีมทุกคนนะคะ ขอบคุณมากค่
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ะ แล้วพบกันใหม่นะคะกับรายการ Road to Millionaire
ไม่แน
Millionaire.
เทป่ หน้าค่ะ